ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณนิกครับ คุณนิกเล่าว่า เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปู่ผมป่วยเป็นลำไส้อักเสบ ซึ่งต้องรักษาด้วยการผ่าตัด ด้วยความที่ปู่อายุค่อนข้างมากแล้ว ทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวหลังผ่าตัดประมาณเกือบสองสัปดาห์ ซึ่งหน้าที่ในการไปนอนเฝ้าปู่ก็คือครอบครัวผมเป็นหลัก เพราะแม่ผมเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนั้น ผมเองก็ต้องไปนอนเฝ้าปู่ทุกคืน ในช่วงนั้นพอเลิกเรียนแล้วก็ต้องรีบกลับไปที่โรงพยาบาลทันที เสื้อผ้าเสื้อผ่อนก็ห่อมาเป็นกระเป๋า ลักษณะห้องพักผู้ป่วยที่ปู่ผมนอนพักรักษาตัวอยู่ เป็นห้องพิเศษที่มีห้องแยกสำหรับผู้ป่วยและญาติ คือพอเปิดประตูเข้าไปจะเจอห้องโถงเป็นห้องพักญาติก่อน แล้วด้านในถึงเป็นห้องพักของผู้ป่วย ตรงกลางระหว่างห้องก็จะมีประตูกระจกบานเลื่อนกั้น ปกติแล้วช่วงคืนพ่อจะนอนข้างในห้องของผู้ป่วยกับปู่ ส่วนผมจะนอนอยู่ด้านนอกในส่วนของห้องพักญาติ โดยรวมแล้วสภาพห้องไม่ได้น่ากลัว จะมีก็แต่กลิ่นเท่านั้นที่เป็นกลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อชัดเจน ทุกๆคืนช่วงที่เปลี่ยนเวรของพยาบาล จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเข้ามาวัดไข้วัดความดัน ดูแผลว่ามีเลือดซึมหรือเปล่า มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ผมก็จะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก ผมก็นอนเฝ้าปู่อยู่อย่างนี้มาได้เกือบสัปดาห์ ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ คือไม่ได้มีเรื่องผีโรงพยาบาลแบบที่เคยได้ยินได้ฟังมา อยู่มาวันหนึ่ง มันเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ญาติๆก็พากันมาเยี่ยมปู่มากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าทยอยกันมาเรื่อยๆ จนสองสามทุ่มก็ยังมากันอยู่เลย แต่ช่วงที่ปู่หลับก็จะมาคุยกับพ่อผมแทน ด้วยความที่เห็นว่าคนเยอะ ผมก็ไม่ค่อยอยากอยู่ในห้อง ก็เลยลงไปหาอะไรกินข้างล่าง ซึ่งที่ชั้นหนึ่งจะมีร้านสะดวกซื้อกับคอฟฟี่ช็อป ผมก็ไปนั่งกินนมปั่นกับเค้กรอให้ดึกหน่อยค่อยกลับขึ้นไป เพราะยังไงซะ ถ้าขึ้นไปตอนที่มีแขกอยู่เต็มห้อง ผมก็นอนไม่ได้อยู่ดี พอใกล้จะสี่ทุ่ม ผมก็กลับขึ้นห้อง ตอนนั้นที่หน้าลิฟต์มีผมยืนอยู่แค่คนเดียว ซึ่งปกติจะมีเจ้าหน้าที่ยืนให้บริการอยู่หน้าลิฟต์ด้วย แต่ตอนนั้นมันคงดึกแล้ว ก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่มายืนตรงจุดนี้ ผมก็กดลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ชั้นสิบห้า ตอนนั้นลิฟต์อยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้ว พอผมกดปุ่มหน้าลิฟต์ ประตูของลิฟต์ก็เปิดออกทันที ขณะที่อยู่ในลิฟต์ ผมก็คิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อย พอมองไปเห็นป้าแม่บ้านที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็ยิ้มให้ ป้าเองก็ยิ้มให้ผม จนกระทั่งลิฟต์มาหยุดที่ชั้นสิบห้าประตูลิฟต์ก็เปิดออก ผมก้าวขาออกมาพ้นจากลิฟต์ผมถึงนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ผมขึ้นลิฟต์มาจากชั้นหนึ่ง ผมยืนรอลิฟต์อยู่แค่คนเดียว และเข้าลิฟต์มาแค่คนเดียว แล้วป้าแม่บ้านที่ผมเห็นยืนอยู่ในลิฟต์กับผมเมื่อสักครู่ มาได้ยังไงและมาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอคิดได้แบบนั้นผมนี่ขนลุกไปทั้งตัว รีบใส่เกียร์หมาวิ่งเข้าห้องของปู่ทันที แม่เห็นผมวิ่งหน้าตาตื่นเปิดประตูพรวดพราดเข้าไปในห้องก็ตกใจ ผมก็บอกแม่ผมโดนผีหลอก แม่ก็ชะงักไปนิดนึงก่อนที่จะหันมาดุผมว่า วิ่งซะเสียงดังรบกวนคนไข้ห้องอื่น ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งคำถามกับแม่ว่า แม่ทำงานอยู่ที่นี่ไม่เคยเจอผีบ้างเลยเหรอ จากที่หน้าดุสีหน้าของแม่ก็เปลี่ยนเป็นอมยิ้มเหมือนแอบขำ แล้วถามผมว่าไปเจออะไรมาถึงว่าโดนผีหลอก ผมก็เล่าสิ่งที่ผมเจอให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า มันก็ต้องมีบ้างแหละ ก็ที่นี่มันโรงพยาบาล แล้วอีกอย่าง แม่บ้านของตึกนี้เขาเพิ่งตายไปเมื่อเดือนที่แล้วด้วย แต่แม่ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีคนเจอผีแม่บ้านที่เพิ่งตายไปนะ เพราะแกไม่ได้ตายที่โรงพยาบาล พอได้ฟังที่แม่พูดผมก็ขนลุกขึ้นมาอีกครั้ง โชคดีที่คืนนี้แม่ผมไม่มีเวร ผมก็เลยมีเพื่อนนอน เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อก็เปิดประตูห้องของปู่ออกมาพร้อมกับบ่นว่า เมื่อคืนแม่กับลูกทำอะไรกันเปิดประตูเข้าออกทั้งคืนเลย พ่อแทบไม่ได้นอน ผมกับแม่ก็มองหน้ากันงงๆ เพราะเราสองคนแม่ลูกไม่ได้ลุกไปไหนเลย แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้า พ่อเห็นอากัปกิริยาแม่กับผมเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวไม่ได้ทำ พ่อก็ตัดบทบอกว่าสงสัยพ่อจะฝัน แม่ของผมอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ส่วนผมวันนี้ไม่ยอมลงไปซื้อข้าว ให้พ่อเป็นคนลงไปซื้อและผมเฝ้าปู่ บอกตรงๆว่าผมเริ่มรู้สึกหลอนลิฟต์ไม่กล้าขึ้นลิฟต์คนเดียวแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันแต่ไม่มีอะไรการันตีได้ว่า ในขณะที่ผมขึ้นลงลิฟต์จะมีคนอยู่ในลิฟต์กับผมด้วย หลังจากที่พ่อลงไปได้สักพัก คุณหมอก็เข้ามาตรวจปู่ ผมก็ต้องคุยกับคุณหมอแทนพ่อ ปู่มีอาการอิดโรยเหมือนคนไม่ค่อยได้พักผ่อน คุณหมอก็เลยถามว่าเจ็บแผลจนนอนไม่หลับหรือเปล่า แต่ปู่ส่ายหน้าแล้วตอบคุณหมอไปว่าคิดถึงบ้าน แล้วปู่ก็ถามคุณหมอว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน คุณหมอยิ้มแล้วบอกกับปู่ว่า รอให้แผลดีขึ้นก่อน แต่ปู่ก็พูดคะยั้นคะยอขอคุณหมอกลับไปนอนพักที่บ้าน ซึ่งแน่นอนว่าคุณหมอไม่อนุญาต เพราะมันเสี่ยงติดเชื้อ เดี๋ยวจะยุ่งไปกันใหญ่ ปู่ของผมก็ได้แต่มองหน้าผม แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ กว่าพ่อจะกลับขึ้นมาที่ห้อง คุณหมอก็กลับออกไปแล้ว ระหว่างที่ผมกับพ่อกำลังนั่งกินข้าวเช้ากัน ผมก็เลยเล่าเรื่องที่ผมเจอเมื่อคืนให้พ่อฟัง พ่อก็ทำหน้าตาแบบตกใจหน่อยๆ แล้วบอกว่าผมน่ะตาฝาดมากกว่า ผมไม่ได้พูดอะไรต่อ ได้แต่คิดในใจว่าเห็นขนาดส่งยิ้มให้กันเนี่ยนะ เรียกว่าตาฝาด วันนั้นก็ยังคงมีญาติและเพื่อนๆของพ่อทยอยมาเยี่ยมปู่ ผมก็นั่งอยู่ในห้องพักญาตินั่นแหละ ไม่ได้หนีไปไหน แต่ที่ผมเป็นกังวลก็คือ คืนนี้ผมจะต้องนอนในฝั่งของห้องพักญาติแค่คนเดียว เพราะแม่ผมมีเข้าเวร กว่าแม่จะกลับเข้ามาก็หลังเที่ยงคืน เย็นวันนั้นผมรีบอาบน้ำตั้งแต่ยังไม่ค่ำ แขกยังอยู่เต็มห้องด้วยซ้ำ พอแขกกลับไปหมด ห้องเงียบ ความวังเวงก็มาเยือน ทั้งที่ผมอยู่เฝ้าปู่มันจะครบอาทิตย์แล้ว ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย อาจเป็นเพราะตอนนั้นผมยังไม่เจอเรื่องที่มันน่ากลัว แต่พอได้เจอ มันเลยทำให้ผมคิดเป็นกังวลไปซะทุกอย่าง ปกติแล้วพ่อจะปิดม่านกั้นห้องเอาไว้ แต่คืนนั้นผมขอให้พ่อปิดแค่ประตูกระจก ไม่ต้องปิดม่าน เพราะอย่างน้อยผมจะได้อุ่นใจที่มองไม่เห็นว่ายังมีพ่อกับปู่อยู่ด้วย ผมไม่ได้อยู่ลำพังตัวคนเดียว แล้วสักพักไฟในห้องปู่ก็ดับลง จากแสงไฟสว่างจ้าก็เหลือแสงจากโคมไฟสลัวๆผมก็ต้องเดินไปปิดไฟในห้องด้วยเช่นกัน เพื่อไม่ให้แสงไฟส่องเข้าไปรบกวนปู่ที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ จากนั้นผมก็เดินลงไปล้มตัวลงนอนบนโซฟา ผมพยายามข่มตานอนยังไงก็นอนไม่หลับ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนกำลังจ้องมองมาที่ผมอยู่ตลอด และเหมือนว่าเขาอยู่ฝั่งห้องของผู้ป่วย ผมก็นอนหันหน้าเข้าพนักพิงโซฟา หันหลังให้ประตูกระจกกลางห้อง จากนั้นสักพักใหญ่ๆผมก็เผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็คือได้ยินเสียงคนเปิดประตูกระจกบานเลื่อนกลางห้อง เข้าใจว่าคงเป็นพยาบาลที่เข้ามาดูอาการของปู่รอบดึก ด้วยความเคยชิน เวลาที่เราได้ยินเสียงอะไร เราก็มักจะหันไปมองดู ผมเองก็ลืมตาดูแบบคนที่อยู่ในอาการสลึมสลือ ปรากฏว่าคนที่เปิดประตูเข้ามาไม่ใช่พยาบาล แต่เป็นผู้ชายสูงอายุถือไม้เท้า เดินแบบขโยกเขยเกเข้าไปในห้องของปู่ ผมรู้สึกสงสัยว่าเขาเป็นใคร ผมก็เลยจะลุกขึ้นไปดู ตอนนั้นกลัวว่าเขาจะเข้าห้องผิด แต่จังหวะที่จะลุกมันลุกขึ้นไม่ได้ จะเรียกว่าลุกขึ้นไม่ได้ก็ไม่ถูก เพราะว่ามันขยับตัวไม่ได้เลย ผมก็ตกใจ มันเหมือนเราถูกสตาร์ฟเอาไว้ยังไงงั้น ผมมองไปเห็นว่าพ่อก็นอนหลับอยู่ข้างๆปู่ เหมือนคนหลับลึก ไม่รู้มีคนแปลกหน้าเข้าไปในห้อง ผมพยายามตะโกนเรียกพ่อ แต่เสียงมันไม่ออก ผู้ชายแก่คนนั้นเดินเข้าไปหาปู่ที่เตียง แล้วไปหยุดยืนที่ปลายเตียง จากนั้นเขาก็ชะโงกหน้าไปดูปู่ที่นอนหลับอยู่บนเตียง ด้วยความกลัวว่าเขาจะทำอะไรปู่ ผมก็เลยตะโกนออกไปว่า เฮ้ยหยุด เสียงของผมไม่ได้ดังออกไปนะ แต่เหมือนผู้ชายคนนั้นรับรู้ได้ เขาก็หยุด แล้วค่อยๆหันหลังกลับมามองที่ผม สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผู้ชายแก่ใบหน้าเหี่ยวย่น ผอมจนเหมือนหนังหุ้มกระดูก ไม่มีดวงตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก ผมตกใจจนรู้สึกมันจะเป็นลม ณ ตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ แต่ผู้ชายแก่คนนั้นใช้ไม้เท้าค่อยๆพยุงตัวเดินเข้ามาหาผม ผมรู้ว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆ และคิดว่าตัวเองคงต้องตายแน่ๆ ก็เลยนึกถึงแม่และตะโกนเรียกแม่ในใจ มันเป็นโชคดีของผมที่จังหวะนั้นแม่ผมเปิดประตูเข้ามาพอดี ผู้ชายแก่คนนั้นจู่ๆก็หายวับไป ผมขยับตัวได้ ลุกขึ้นและกระโดดไปกอดแม่ แม่ก็ตกใจถามว่าเป็นอะไร ทำไมตัวเย็นขนาดนี้ คือตอนนั้นผมตัวเย็น แต่เหงื่อออกเต็มหน้าผาก แล้วก็ตัวสั่น แม่เลยคิดว่าผมไม่สบาย ผมมองไปที่ห้องคนป่วย ก็เห็นว่าประตูกระจกกลางห้องถูกเปิดเอาไว้ กว้างประมาณคนสามารถเดินเข้าออกได้สบาย และพ่อยังนอนหลับไม่รู้เรื่อง ผมร้องไห้บอกแม่ว่าอยากกลับบ้าน แม่ก็ได้แต่ปลอบใจให้ผมตั้งสติและใจเย็นลง จากนั้นผมก็เล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นให้แม่ฟัง และจากอาการของผมทำให้แม่เชื่อว่าผมไม่ได้โกหก คืนนั้นผมก็นอนหลับๆตื่นๆตลอดทั้งคืน ถึงแม้จะมีแม่นอนอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ตาม แต่ในใจมันก็ยังคงรู้สึกกลัวและเป็นกังวลอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน พร้อมทั้งเก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้านด้วย และตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้ไปนอนเฝ้าปู่อีกเลย โดยที่ผมต้องอ้างกับพ่อมีรายงานต้องทำส่งครู ถ้าขืนนะผมบอกว่าโดนผีหลอก พ่อก็คงไม่เชื่อ และบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เพราะพ่อผมไม่เชื่อเรื่องผี หลังจากนั้น สามสี่ วัน ปู่ผมก็ได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน เพราะหมอเอาลำไส้เก็บเข้าไว้ที่เดิมแล้ว ต้องบอกก่อนว่าผมกับปู่สนิทกันมาก เพราะปู่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก เย็นวันนั้นพอกลับจากโรงเรียนเห็นปู่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ผมก็เดินเข้าไปแซวปู่ว่า เป็นไงล่ะ แก่แล้วสุขสบายไหม กินแล้วก็นอนไม่ต้องทำอะไรตั้งเกือบครึ่งเดือน ปู่ก็ยิ้มและตอบกลับมาว่า เออ มันก็ดี ห้องก็สบาย สาวๆพยาบาลก็สวย เสียอย่างเดียว ผีดุชิบหาย หลอกกูได้ทุกคืน พอได้ยินแบบนั้นผมก็เหวอไปเลย จากที่จะเดินไปหยอกไปแซวปู่ กลายเป็นว่าผมต้องไปสัมภาษณ์ปู่เรื่องที่เจอผีซะงั้น ปู่ผมเล่าว่า ตั้งแต่เข้าไปอยู่ที่นั่นคืนแรกก็โดนเลย เห็นผู้ชายแก่ๆถือไม้เท้ามายืนอยู่ปลายเตียง ทีแรกคิดว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาเมา ซึ่งปู่คงจะหมายถึงยาสลบ ปู่ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเขามาทุกคืน มายืนอยู่ข้างเตียงบ้าง ปลายเตียงบ้าง ไม่รู้มายืนทำอะไร ไม่รู้มาดีหรือมาร้าย เพราะไม่มีหน้า ซึ่งพอได้ฟังที่ปู่เล่ามา ผมก็รู้เลยว่าผมไม่ได้เจอแค่คนเดียว ปู่เองก็เจอเหมือนกัน แต่คนที่ไม่เจออะไรกับเขาเลย นอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย นั่นก็คือพ่อของผม ผมเอาเรื่องที่ปู่เล่าให้ผมฟังไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็เลยไปสืบมาจากเพื่อนของแม่ที่ทำงานอยู่ที่ตึกนั้น ซึ่งก็ได้ความมาว่า ก่อนหน้าที่ปู่ของผมจะเข้ามาพักรักษาตัว มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมานอนรักษาตัวที่ห้องนี้เหมือนกัน มานอนอยู่ได้ไม่กี่วันก็ถูกส่งเข้า ไอ ซี ยู ซึ่งคนแก่คนนั้นยังไม่ตาย แต่นอนไม่ได้สติอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู แม่บอกว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ปู่และผมเห็น เพราะเขาใช้ไม้เท้าพยุงตัวเดิน แถมรูปร่างผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ถ้าพูดตามตรงก็คือผู้ชายแก่คนนั้นแกตายแล้ว แต่อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ ลูกหลานของแกยังทำใจไม่ได้ และเชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์ ก็เลยไม่ให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ จิตสุดท้ายของแกคงอยู่ที่ห้องนั้น และแกคงมาดูว่าใครมานอนเตียงของแก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ